สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษพบกับการดูดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุไฟมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือแกะตัวผู้มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำราศีชาวราศีเราได้มาจากช่วงวันที่เกิดจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ส่วนลัคนานี้ได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีเมษนะ ทีนี้ก็ในเดือนกันยายนเนี้ยชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ราศีเมษมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรามาดูกันเลยนะ ในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารนะยังอยู่ตรงภพการเงินนั่นแปลว่าเดือนนี้จะวุ่นวายกับในเรื่องของการเสาะแสวงหาการเพิ่มรายได้การเสริมรายได้หารายได้เพิ่มเติมแหล่งทำมาหากินอยากคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะอยากนำเงินไปลงทุนอ่ามีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆในเดือนนี้เนาะแล้วก็จังหวะโอกาส ก็ ถามว่ามันยังพอมีให้เห็นให้หยิบให้จับไหมก็ยังพอมีเพราะว่าดาวโชคลาภเข้ามาทับลัคนาก็คือดาวพระราหูนั่นเองเนาะอ่ะงั้นเรามาดูในเรื่องของแต่ละเรื่องกันเลย แยกเป็นเรื่องเนาะก็อย่างเรื่องของการเงินก็เกริ่นไปแล้วว่าเดือนนี้ยังไงก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องเงินทองทองแหละ โอกาสในการลงทุนถามว่ามันมีไหมมันมีแต่ว่า ก็ต้องเผื่อในเรื่องของความพลิกผันเนื่องจากตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา มีดาวองค์หนึ่งนะที่มาอยู่ในภพการเงินของชาว ราศีเมษลัคนาราศีเมษเนี่ยก็คือดาวพระมฤตยูดาวองค์นี้เป็นดาวที่ คาดการณ์ยากเดาไม่ค่อยได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนต่างๆของชาวลัคนาราศีเมษจำเป็นอย่างยิ่งในเดือนนี้ถ้าคิดจะทำอะไรใหม่ๆลงทุนอะไรใหม่ๆหาช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยจะเอาเงินไปลงทุนอะไรต่างๆคิดให้ดีคิดให้รอบคอบ คือจุดหนึ่งความโชคดีมาจากดาวโชคลาภเข้ามาอยู่ทับตัวเนาะอย่างดาวพระราหูใช่ไหมดาว อ่าพระ อ่าพระพฤหัสบดีเนี่ยดันอยู่วินาศแต่ดันอยู่วินาศเนี่ยข้อดีคือถ้าข้อมูลเรามากพอนะ เล่ห์เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างดาวพระราหูมาถึงแม้จะเป็นโชคลาภบางทีมันโดนถูกหลอกล่อนะถูกหลอกลวงได้ด้วย ความพลิกผันของดาวที่มาอยู่ในภพการเงินอย่างดาวมฤตยู สิ่งต่างๆ สามองค์ประกอบที่มาร่วมกันเนี่ยมันทำให้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ชาวรักลัคนาราศีเมษเนี่ย จะต้องรอบคอบในการลงทุน เนาะ และอีกอย่างหนึ่งดาวตัวเองไปอยู่ภพการเงินแต่ มีตำแหน่งเป็นอะไรเป็นประเกษตรประเกษตรนี่มันจะ อ่าปูปูปะปะมันไม่เหมือนความเป็นเกษตรความเป็นเกษตรเขามีความมั่นคงนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าจะลงทุนอะไรก็หาข้อมูลให้ชัดเจน จังหวะโอกาสที่ได้รับน่ะเป็นข้อมูลที่แท้จริงหรือเปล่าเป็น fake news หรือเปล่า ข้อมูลหลอกหรือเปล่ามีคนจะมาหลอกล่อเอาผลประโยชน์หรือว่า มาชวนไปทำอะไรใหม่ๆชวนไปลงทุนแต่เอาผลประโยชน์มาล่ออาจจะเป็นไปได้นะ รอบคอบ การตัดสินใจต่างๆคิดให้ดีๆรอบคอบให้มากๆในเดือนนี้นะคะแต่โอกาสมีไม่มีถ้าเรารอบคอบมากพอความรู้มากพอ มีโอกาสหยิบจับโชคลาภได้ โชคลาภจากการเสี่ยงก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับด้วยนะชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้นะอืม แล้วก็มาดูในเรื่องของการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานของเมษเนี่ยก็คือ ดาวพระเสาร์เนาะใน ราศีมังกรนะคะตอนนี้ดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่เป็นเกษตรที่บ้านเขาแต่ ดาวการงานถอยหลังและมีดาวเกตก็มากระตุ้นนะเดือนนี้นะ ความ ความที่แบบ เป็นดาวแห่งการเหน็ดเหนื่อย นะอย่างดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรจริงมีความมั่นคงหนักแน่นมั่นคงดีที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะแต่ งานที่คิดว่าจะจบมันไม่จบง่ายๆนะ เผื่อใจไว้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่จะต้องทำงานในเดือนนี้นะเผื่อ เผื่อเวลาถ้าเกิดจะมีในเรื่องของ อ่าเขาให้ให้ตั้งเป้าหมายว่างานงานเนี้ยจ็อบเนี้ยจะปิดวันไหนเนี่ยต้องเผื่อเวลา เผื่อเผื่อมีการแก้ไขสักวันสองนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะมีเหมือนมีการ คิดว่าเราเราเราคิดว่างานนี้ดีที่สุดแล้วเราทำจบละเงี้ยมันมีการตกหล่น รายละเอียดมีการตกหล่นเพราะฉะนั้นเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดนึงเตรียมใจไว้นิดนึงมันจะอาจจะ ไม่จบอย่างที่เราคิดจบไม่สวยเท่าไหร่แต่ถามว่าจบไหมจบได้เพราะว่าด้วยเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรไงแต่มันจะทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกกังวลลุ้นอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการทำงานเนาะแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็พร้อมที่จะเป็นแบ็คหลังให้แต่ผู้ใหญ่จะมาออกนอกหน้าช่วยเราอะไรมากๆไม่ได้นะเราต้องช่วยตัวเองนะคะในการทำงานต่างๆนะเขาชงเขาส่งเสริมสนับสนุนมีอะไรเราเข้าไปหาเขาปรึกษาเขาได้แต่ จะให้เขาออกหน้า ออกหน้าเป็นแม่ทัพไม่ได้ เราต้องเป็นแม่ทัพเองนะถ้าสมมติจะต้องรับผิดชอบงานสำคัญหนักงานใหญ่นะในเดือนนี้เองก็เหมือนกันเนาะ งานดาวการงานถอยหลังมีการทบทวนงานเก่าๆที่ในอดีตบางทีได้ รื้อกลับมาทำอีกก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยงานที่ทำอยู่บางทีว่า เหมือนจะจบแต่ก็จบไม่ลง ต้องแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมพัฒนาให้ดีที่ดีกว่าเดิมมันมีคนต้องแบบมาคอมเมนต์อีกนิดนึงก็จะดี perfect อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะนะมันก็จำเป็นต้องแบบ อ่าต้องทำไปทบทวนไปทำไปทบทวนไปเนาะแต่ภาวะเครียดจะมีให้เห็นในเดือนนี้นะ ความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้พักผ่อนงานหนักงานเหนื่อยเนี่ยให้ชาวลัคนาราศีเมษบริหารจัดการเวลา ระหว่างในเรื่องของการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวอันเนี้ยบริหารเวลาให้ดีๆนะคะเพราะไม่ไม่เช่นนั้นน่ะ มันจะเสียหายเนาะเพราะว่าครอบครัวอาจจะเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปดูครอบครัวเราอย่างเงี้ยแล้วก็การดูแลสุขภาพของตัวเองก็จำเป็นด้วยนะอืมมาพูดถึงเรื่องของความรักกันความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้ดาวแห่ง ภพปัตตนิเนาะก็คือดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนแห่งคู่ครองคนรักความรักอะไรต่างๆเนี้ย ในเดือนนี้เดินเร็วคู่ครองเดินเร็ว แปลว่าคู่ครองมี energy สูงนะแล้วก็ เขาเคลื่อนย้ายเนี่ยเคลื่อนย้ายไปอยู่ตรงไหนดาวคู่ครองของคน ราศีเมษก็คือดาวพระศุกร์เนาะดาวฝั่งตรงข้ามคือดาวพระศุกร์ก็เดือนนี้ก็อยู่โคจรสองราศีจริงๆสามราศีด้วยซ้ำวันที่หนึ่งเนี่ยอ่า ดาวพระศุกร์องค์เนี้ยอยู่ตรงราศีกรกฎด้วยนะอืม อยู่หนึ่งวันพอวันที่สองจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยย้ายมาละย้ายมาอยู่ตรงราศีสิงห์ซึ่งตรงราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพปุตตะอ่านั่นแปลว่าคู่ครองคนรักถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะก็ดูแลคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารลูกหลานของเราเนี่ยถูกดูแลเอาใจใส่โดยคู่ครอง เป็นอย่างดีนะในเดือนนี้นะก็ พอหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดละพอหลังที่ยี่สิบเจ็ดเข้าไปเนี่ย ดาว แห่งคู่ครององค์เนี่ย ไหล โคจรนะต้องต้องเรียกว่าโคจรนะโคจรเข้าไปสู่ในภพอริอริหมายถึงอุปสรรคปัญหา นะแล้วก็ การ ทะเลาะเบาะแว้งการปะทะกันอะไรประมาณนั้นนะก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงสิ้นเดือนเนาะสามวันนะยี่สิบเจ็ด สี่วันนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สี่วันในเดือนนี้นะแต่ทีเนี้ยในในเดือนหน้ามันก็ยังไม่ย้ายอะนะแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ในช่วงปลายเดือนนี้นิดนึงแล้วกันนะคะช่วงช่วงต้นต้นเดือนนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรละคู่ครองคนรักก็คุยอะไรกันดีแต่มันมีจุดอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อดาวคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงภพปุต ระวังนะคะระวังเรื่องของคนที่คบซ้อนหรือว่ามีกุ๊กมีกิ๊กอะไรเงี้ยระวังจะถูกแฟนจับได้มันจะมีปัญหาด้วย หรือว่า เพศตรงข้ามบางทีเราก็ไม่ได้เล่นด้วยแต่เขาตามตื้ออะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ อันนี้ ดูดูให้เป็นเหมือนให้ระมัดระวังเป็นแผนที่ วางแผนชีวิตเฉยๆนะไม่ใช่ไประแวงคนรอบข้างไปหมดจนไม่ได้คุยกับใครอะไรประมาณนั้นนะอืมส่วนคนโสดอ่ะคนโสดก็เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจนะ เพศตรงข้ามที่ถูกใจ นะแต่ก็อาจจะมาในรูปแบบของแบบ ดูเด็กๆนิดนึงอะไรเงี้ยคือเหมือนคนที่แบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อยนะน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรประมาณนั้นนะอาจจะออกแนวแนวนี้หน่อยถึงแม้จะอายุจะเท่ากันจะมากกว่าหรือว่าจะคือไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องอายุแต่มันจะเหมือนลักษณะคนที่เจอเนี่ยหรือว่าช่วงที่เจอในตอนเนี้ยเขาจะ กุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งเนี่ยประมาณนั้นนะคะดูเด็กๆหน่อยอ่ะดูถูกใจคุยอะไรก็จะถูกถูกตาถูกใจนิดนึงอะไร นะคะแต่ต้องรู้ให้ดีนะว่า อ่าคนที่เข้ามาน่ะเขา จะสร้างปัญหาอะไรให้เราหรือเปล่าเพราะว่าช่วงต้นๆเดือนมันโอเคไงดาวแห่งเพศตรงข้ามเนี่ย มัน อยู่ตรง ภพ พันธุ แล้วก็ปุตตะใช่ไหมแต่พอหลังยี่สิบเจ็ดดาวนี้มันอยู่ภพอริ ก็ไม่แน่นะอาจจะนำพาซึ่งปัญหามาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นมีคนเข้ามาแต่ก็ดูให้ดีกันแล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้นะคนโสดๆนะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจนะ ก็ ส่วนเรื่องสุขภาพนะสุขภาพตอนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะเนื่องจากดาวตัวเองก็เป็น ประนะมัวแต่เหมือนวุ่นๆอยู่กับการสร้างรายได้ทำมาหากินเกินไปนะห่วงเรื่องของการทำงานเกินไปบางทีไม่ลืมดูแลตัวเองลืมพักผ่อนบริหารจัดการเวลาไม่ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะก็จะทำให้เราป่วย ง่ายนะในเดือนนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือน กันยายนนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีในเดือนหน้าเนาะในเดือนตุลาคมอ่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ